ถ้าพูดถึงปลาสวยงาม หลายคนอาจจะนึกถึงปลาที่แหวกว่ายในขวดโหลแก้ว หรือในตู้ปลา มองดูแล้วก็เพลิดเพลินสบายตา ถือเป็นที่นิยม เพราะเลี้ยงง่าย คนทุกเพศทุกวัยเลี้ยงได้ แต่รู้หรือไม่ว่าในปัจจุบันการเพาะพันธุ์ปลาสวยงาม ถือเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศไทย อย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลานาน เป็นแหล่งเพาะพันธุ์และส่งออกไปขายยังต่างประเทศมากที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง โดยมีมูลค่าการส่งออกปีหนึ่งประมาณ สองพัน ล้านบาท ทำให้ปัจจุบันการเลี้ยงปลาสวยงามนั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก รายการปลาสวยงามรวยข้ามโลก part นี้เราอยู่กันที่ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามและพันไม้น้ำ เราจะพาไปทำความรู้จักกับปลาหมอแรมแดง อีกหนึ่งชนิดปลาสวยงามที่นิยมเลี้ยง พร้อมทั้งเจาะลึกขั้นตอนตั้งแต่การเพาะพันธุ์ การอนุบาล รวมถึงการเลี้ยงกันค่ะ ปลาหมอแรมแดงจัดอยู่ในวงปลาหมอสี มีความยาวลำตัวเต็มที่เฉลี่ยไม่เกิน สิบถึงสิบสอง เซนติเมตร เป็นปลาที่กระจายพันธุ์อยู่ทั่วไปในแหล่งน้ำต่างๆของทวีปแอฟริกา และบริเวณชายฝั่งตะวันตกถึงแอฟริกากลาง เมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์ ลำตัวจะมีสีแดงสด ตัวผู้จะมีขนาดใหญ่ และสวยงามกว่าตัวเมีย เป็นปลาที่อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง มีนิสัยก้าวร้าว ในช่วงมีลูก จะมีนิสัยดุร้ายกว่าปกติ มีขนาดโดยเฉลี่ย สิบห้า เซนติเมตร ในปัจจุบันมีการพัฒนาสายพันธุ์ให้มีลำตัวสั้น หรือ Short Body เพื่อความสวยงามมากยิ่งขึ้น ปลาหมอแรมแดง เป็นปลาสวยงามที่ได้รับความนิยมทั้งลูกค้าในแถบยุโรปและอเมริกา ขั้นตอนการเพาะพันธุ์ปลาหมอแรมแดง นำปลาที่มีอายุ สอง เดือนขึ้นไป ขนาดประมาณ สอง นิ้ว ทั้งเพศผู้และเพศเมีย ปล่อยเลี้ยงในบ่อซีเมนต์หรือเลี้ยงในตู้กระจก มีการให้ออกซิเจน และให้อาหารเป็นอาหารสำเร็จรูปวันละสองมื้อ และมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกสามวัน ทำการคัดปลาเพศผู้และเมียที่มีอายุ เจ็ดถึงแปด เดือน โดยเพศผู้ลำตัวเรียวยาวกว่าเพศเมีย ปลาเพศเมียลำตัวสั้นป้อม ปลาเพศผู้มีลวดลายตามลำตัวและครีบต่างๆ เด่นชัดกว่าปลาเพศเมีย เพาะขยายพันธุ์ในตู้เลี้ยงขนาด สิบสอง นิ้ว อาจวางวัตถุพวกกระเบื้อง หรือภาชนะให้ปลาวางไข่ อัตราส่วนการปล่อยเพศผู้ต่อเพศเมีย หนึ่งต่อหนึ่ง จำนวนหนึ่งคู่ หมั่นคอยสังเกตปลาบางคู่ เมื่อเราปล่อยลงไปแล้ว หากไม่มีการวางไข่ให้เปลี่ยนพ่อแม่พันธุ์ เนื่องจากบางครั้งปลาไม่จับคู่กัน ระยะเวลาในการวางไข่ หนึ่งถึงสอง วัน แม่ปลาหนึ่งตัวให้ไข่ สอง ร้อยถึงห้าร้อย ฟอง ลักษณะไข่เป็นไข่จมติดวัตถุ สีเหลืองใส เมื่อปลาไข่แล้ว ให้แยกพ่อแม่พันธุ์ออกจากไข่ เพื่อป้องกันไม่ให้พ่อแม่พันธุ์กินไข่ จากนั้นไข่จะฟักเป็นตัวภายใน สองถึงสาม วัน อัตราการรอด เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปลาหมอแรมแดงสามารถให้ผลผลิตได้ตลอดทั้งปี สามารถอนุบาลในตู้ฟักต่อได้ โดย สามถึงสี่ วันแรก งดให้อาหารปลา เนื่องจากปลาได้รับอาหารจากถุงไข่แดง เมื่อถุงไข่แดงยุบ ให้เริ่มให้อาทิเมีย ฟักเป็นเวลา เจ็ด วัน เมื่อมีอายุ สองถึงสาม สัปดาห์ สามารถให้ไรแดงสลับกับอาหารเม็ดขนาดเล็ก เมื่อมีอายุ สอง เดือน ให้อาหารเม็ดโปรตีนสูง และสามารถปล่อยลงในบ่อเลี้ยงที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมได้ สามารถเลี้ยงในบ่อซีเมนต์หรือในตู้ที่มีขนาดใหญ่ สามารถเลี้ยงรวมกันเป็นฝูงได้ดี แต่ไม่ควรเลี้ยงรวมกับปลาที่มีขนาดเล็กหรืออ่อนแอกว่า เนื่องจากแรมแดงมีอุปนิสัยก้าวร้าว ดุร้าย การให้อาหารสามารถให้อาทิเมียโตเต็มวัย และอาหารเม็ดสำเร็จรูปได้
สำหรับการเพาะเลี้ยงนะคะดูแล ปลาหมอแรมแดงนะคะในเรื่องของการเพาะพันธุ์เนี่ย สามารถเพาะพันธุ์ได้ง่ายนะคะได้ทุกช่วงฤดูกาลนะคะแม่พันธุ์ปลาเนี่ยสามารถออกไข่ให้เราได้ตลอดทั้งปีนะคะผู้ที่จะนำมาเลี้ยงเป็นปลาสวยงามเป็นงานอดิเรกอะไรเงี้ยค่ะในเรื่องของ การการเลี้ยงปลาเนี้ย ค่อนข้างที่จะเป็นปลาที่มีนิสัยก้าวร้าวนะคะทีนี้การเลี้ยงเนี่ยก็จะต้องแยกออกมาจากปลาชนิดอื่นๆแล้วก็ขนาดของปลาที่เอาไปเลี้ยงเนี่ยจะต้องมีใกล้เคียงกันนะคะเพราะไม่อย่างนั้นปลาที่มีขนาดใหญ่กว่าก็จะไปทำร้ายปลาที่มีขนาดเล็กกว่านะคะค่ะสำหรับปลาหมอแรมแดงนะคะยังเป็นปลาที่มีเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงในประเทศไทยยังมีน้อยอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ทางศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามและพันธุ์ไม้น้ำของเราเนี่ยก็มีพ่อแม่พันธุ์ที่จะ แจกจ่ายและก็จำหน่ายนะคะให้กับเกษตรกรและก็ผู้ที่สนใจนะคะมีปริมาณเพียงพอนะคะแล้วก็ศูนย์ของเราก็มีการเพาะเลี้ยงได้ในปริมาณที่สูงค่ะปลาหมอแรมแดงนะคะก็ยังเป็นปลาที่ตลาดมีความต้องการสูงนะคะโดยเฉพาะในตลาดฝั่งยุโรปและก็อเมริกานะคะปลาหมอแรมแดงก็เป็นอีกปลาชนิดหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะคะแล้วก็ถ้าเกษตรกรนำไป เพาะเลี้ยงเนี่ยก็น่าจะเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ที่ดีให้กับเกษตรกรได้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีการเพาะพันธุ์ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ มือใหม่หัดเพาะสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนมากนัก ใช้พื้นที่น้อย และเห็นผลได้ในระยะเวลาอันสั้น แต่ความสนุกของเรายังไม่หมดลงเท่านี้นะคะสำหรับ part หน้าเราจะเอาใจสาวกปลาสวยงาม พาไปดูการเพาะพันธุ์ปลาสวยงามกันต่อ แต่จะเป็นปลาอะไร เหล่าสาวกปลาสวยงามห้ามพลาดนะคะ
Angelfish เนี่ยก็ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะคะและถ้าเลี้ยงในตู้เนี่ยก็ต้องมีการใช้ออกซิเจนช่วยนะคะ ที่ศูนย์ของเรานะคะก็จะมี ปลาสายพันธุ์ปลาเทวดาหลากหลายสายพันธุ์ให้เกษตรกรและผู้ที่สนใจนะคะนำไปซื้อหรือว่ามาเอาที่นี่ได้ที่นี่ก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะคะ